สวัสดีพี่น้องครับผมนี่ มาเบิ่งการเก็บหมักไม้ครับ บักดำครับบักดำ เป็นได้หมานบ่ทั้งนี่ เอ้ย คือกันคือกันเอาตีโซ่พี่น้องเบิ่งดู มามามาผู้ใดสีมากับมาครับผม <laughs> บ่ลำบากครับสบาย บ่มีแดดครับผม
นอนตีหนึ่ง
สบาย ชิวๆครับชิวๆมือละสามสอบครับผม เป็นไรหมานบ่ทั้งนี้
โอ้บ่บ่บ่ บ่บันไดดอก
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ผมจะให้เบิ้งครับหมากไม้มันบ่อึดบ่อยากครับผมผมมีแต่แห้งสิตี ใส่ละหน่วย หลายโพดครับ เอาผู้ใดมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ